ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศพาคุณลูกค้าชมแปลงนะคะ เป็นแปลงที่ดินแบ่งขายนะคะผ่อนได้ สามถึงห้า ปี วันนี้เราพาคุณลูกค้าที่เข้ามาเยี่ยมชมโครงการนะคะ ดูแปลง ที่เราแบ่งขายนะคะ แปลงงามๆค่ะนะคะพิกัดอยู่ตรงสวนมะลิเดิมคลองสิบหนองเสือ วันนี้เป็นวันแรกที่คุณลูกค้าเข้ามาชมแปลง แล้วก็เรา เรียกว่ามีคุณลูกค้าจับจองไปเยอะมากค่ะ ตอนนี้ก็ โซน G โซน H ของเราลูกค้าทำสัญญาไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีโซน E F ยังพอมีค่ะคุณลูกค้าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะก็มาดูได้นะคะ ที่ดินของเรามีขนาด สองร้อยหกสิบ ตารางวานะคะ หน้าแปลงที่ดินจะกว้างประมาณ สามสิบ เมตร ลึก สามสิบสี่ เมตรนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาชมได้ค่ะนะคะ ที่ดินซื้อไว้ปลูกบ้านหรือว่าทำ บ้านแนวสวนเกษตรได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศการชมแปลงที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นบรรยากาศการชมแปลงที่ดินของเรานะคะ ที่ดินตอนนี้มีขนาด สองร้อยหกสิบ ตารางวาอย่างเดียวนะคะนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวาตอนนี้มีคุณลูกค้าจับจองไปครบหมดทุกแปลงแล้วค่ะ บรรยากาศการชมแปลงที่ดิน ที่ดินผ่อนได้ สามถึงห้า ปีนะคะ เป็นที่ดินแนวสวนเกษตร ถนนหน้าแปลงของเรากว้าง สิบ เมตรนะคะ เป็นถนน กลางเลยนะคะ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบค่ะ ตอนนี้เรามาถึงแปลง ดี สาม ค่ะ ดี สาม ก็ สองร้อยหกสิบ ตารางวา ค่ะ อากาศดีมากแล้วก็แถวนี้ดินดำน้ำชุ่มค่ะนะคะ แล้วรอบข้างแปลงที่ดินจะเป็นแนวสวนเกษตรหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าซื้อเก็บไว้ปลูกบ้านหรือว่าทำสวนได้เลยค่ะนะคะ ค่ะ ตอนนี้พาคุณลูกค้าดูหน้าแปลงที่ดินค่ะ ที่เราปลูกเปิดตอนนี้จะเป็น เฟสแรกนะคะ ต่อไปราคาจะสูงขึ้นอีกนะคะ เราจะปรับราคาขึ้น คุณลูกค้ามาจองช่วงนี้ยังได้ราคาพิเศษนะคะ จองช่วงนี้มีสิทธิ์ลุ้นบ้านนอกดาวฟรีหนึ่งหลัง คุณลูกค้าลงทะเบียนแล้วก่อนกลับก็รับกล้วยไม้งามๆติดบ้านด้วยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า จอมบ้านสบายใจขอบคุณมากค่ะ